Skin หนึ่งที่มาขายนะครับ Mercy Lifeguard ที่เราเห็นเลยตรงนี้ ราคาเต็ม1,000 บาทนะครับทุกคนแพงปะโคตรแพงแต่ต้องจัดนะครับก่อนลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจของซ่าด้วยผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Lifeguard Mercy Bundle ครับอีกหนึ่ง skin ที่เรียกได้ว่าผมถูกใจตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ test และ skin มันสวยมากแล้วก็เรียกได้ว่ามันมี highlight intro ด้วยผมชอบ highlight intro เนี้ยโคตรโคตรโคตรน่ารักจริงโคตรสวย นะครับแต่ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าดูเดือดมากน่าจะเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ราคา เต็มๆนะผมนับราคาเต็มนะราคาแม่งแพงมากเว้ยคือถ้าเอาง่ายๆนะผมเทียบง่ายเลยนะครับเทียบกับการซื้อเหรียญตรงนี้นะ 5,700 บอก 5,700 เป็นหลักเลยมันก็จะตีเป็นเงินบาทประมาณ 1,750 บาทนะครับก็เอาทหารง่ายก็คือตกเหรียญแล้วประมาณ 0.3 บาทนะครับซึ่ง skin เนี้ยราคาอยู่ที่เต็มๆนะ 3,400 เหรียญดังนั้นราคาของมันเนี่ยถ้าคูณ 0.3 ไปเนี่ยก็จะเท่ากับ 1,020 บาท skin นี้ราคาเต็มๆนะครับก็คือถ้าซื้อแบบครบถ้วนเนี่ย 1,000 บาทนะครับ skin <laughs> โอ้ราคามันแพงกว่าเกมอีกแต่เขาก็ใจดีลดให้เหลือ 2,600 นะฮะเหลือ7ประมาณ800 บาทนะครับผม <laughs> ก็ไม่ถูกนะแต่ถ้าเราซื้อ skin อย่างเดียวนี่มันจะเท่าไหร่อ่ะ ไม่มั่นใจแต่เราจะซื้อก็ต้องซื้อให้ครบอยู่วะ bundle อุตส่าห์ลดราคาคือถ้าใครซื้อแยกนี่บอกเลยว่า 1,000 บาทครับมาเป็น skin ที่ผมชอบครับผมต้องซื้อจริงๆ skin นี้ผมชอบมากนะครับถูกใจเราชอบ highlight intro ด้วยแหละเลยต้องซื้อครับ ไม่มีอะไรแพงครับถ้ามันสวยมันถูกใจเรา งอชอบว่ะ ชอบ skin นี้มากครับแหม ดูดีจัด แล้วก็มีในส่วนของอะไรห่วงชูชีพแล้วก็สเปรย์เนาะ ซื้อแล้วใส่แล้วไป ลุยครับ <laughs> เล่นยังไม่ค่อยจะเล่นเลยเมอร์ซี่มาครับผมเข้าเกมมาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ ไม่เล่นเมอร์ซี่เลยนะครับ คือเล่น support นี่ถ้านับทุกตัวนะ เมอร์ซี่เป็นตัวท้ายที่ผมเล่นนะเอาคิดเอาแล้วกัน แต่ว่า skin มันสวยคือผมเชื่อว่า หลายๆคน นะผมเชื่อว่าหลายคนนะบางทีเราซื้อ skin อ่ะเราซื้อเพราะมันเราชอบว่ามันสวยเว้ย แต่ตัวเราเล่นเป็นไหมเราเล่นไหมไม่รู้แต่เรามันสวยยามต้องซื้อจริง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับโดยเฉพาะอย่างเมอร์ซี่เนี่ยคือผมถูกใจ skin นี้มานานละนะครับตั้งแต่ช่วงที่ผมไปเล่นเซิร์ฟ test ละดังนั้น ไม่ได้ว่ะต้องซื้อจริงๆ skin เพราะ skin ราคาดูเดือดแล้วเกินนะก็ไม่เป็นไรฮะซื้อได้ฮะไม่เป็นไรไป ซื้อให้คนดูว่าเราชอบครับเราชอบ skin นี้มากขอสวยๆขอแบบนัดเดียว boost damage ขนาดนี้ boost damage ขนาดนี้ สักหัวนะเพื่อนปั้งโอ้โห โอเคติด Sigma ไปแล้ว ฮึบมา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 ขอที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 ขอสวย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 ปัง ปังไม่โดนเลย <laughs> ยิงเพื่อนก่อนแต่อูเกือบโดน โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนนะใจเย็นนะผมไม่ใช่ main เมอร์ซี่นะ โอเคโอ้แล้วเพื่อนได้แล้วสวยมากในที่สุด ในที่สุดสวยมากนั่นแหละขอสวย ขอสวยเดี๋ยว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  โอ้นี่ก็สู้สุดใจเหมือนกันนะ โอ้ยไม่ถึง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 เพื่อนไม่ถึง โอ้ สุดๆแล้วสุดๆแล้วมันพยายามยิงผมอยู่มันพยายามยิงผมอยู่ แล้ว เอาติด เมดเลยละกันฮีโร่เนี่ยว่าตาย แล้วเพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่ง Minefield deploy ไปฮะ ชุบก่อนชุบก่อนหมุนหมุนหมุนนี่หมุนหลบหมุนหลบได้อยู่ได้อยู่ว่ะเอาว่ะผมว่าดีแล้วเขายิงไม่โดน ดีดีดีเขายิงไม่โดน ฮะอะไรหนอฮะอะไรหนออะไรหนออะไรหนอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงฮิวตามด้วยล่องหนก็ฮิวไงล่ะเปิดเผยตำแหน่งให้ศัตรูรู้ไปแล้วเพื่อนสวยมากสุดยอดสุดยอดโอเค มันก็เล่นยากเหมือนกันนะมันกดเยอะ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็เล่นสนุกนะมัน pocket ได้มัน pocket เพื่อนได้อะไรเงี้ยโอ้จะบ้าได้ว่าจะเลือด หลบก่อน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 นะ EMP activated ไปแล้วครับ วลีว่ะ มันจะยกแล้วว่ะ Experience Quality เย้ยโอเค แล้วเพื่อนจะหนีอย่าหนีผมอย่าหนีผมโอ้โห มันมีคิซุเนะรัดมาครับอันนี้ ไม่สามารถฮะคือถ้าเป็นแบบในส่วนของกอนยูมาซ้ายปกติมันยังพอรับได้ไงแต่ถ้าคิซุเนะรัดมานี้ไม่ต้องหวังฮะเฮ้ยเราคิดไป3,000แล้วนะ โอเค แล้วผมจะ เพื่อนเข้าปะ ผมว่าเข้า ในตัวนี้ต้องเข้าแล้วแล้วไมฟิลไปเลย ไปเพื่อนหมุนๆแถวนั้นแหละโอเค แล้วไฮนูนไปแล้ว แล้วจะลงยังไงอะครับ แล้วไปไม่มันไม่ปล่อยมัน <laughs> โอเค มาไงล่ะฮิวสู้เราฮิวสู้ โอเคฮิวสู้ฮะนั่นแหละไม่ไหวแล้วเพื่อนกลับดีกว่า อะไรโซเจอร์โซเจอร์โซเจอร์ขอบคุณมาก เฮ้ย ขอบคุณครับ มันจะมาผมจนได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห มาเดมาเดมาเด มาเดมาเดมาเดเราอ้อมแล้วแอดแป๊บนึงแอด ชุบก่อน โอเคโอเคโอเค ฮึบ โอ๊ต อุ้ยเกือบตาย เราควรจะเมดสู้ไหม ไป สู้เลยละกัน ก็อยู่หมายซ้ายเย้ยถอยก่อนฮะถอยก่อนเลยฮะ แอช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 ครับมา อะไรนักหนอฮะอะไรนักหนอ แปลวะ สวยมาก เออ กิสุนิรัตไปแล้ว My Field Deploy เพิ่ม damage เพิ่ม damage เพื่อน โซเจอร์ซิกมา แล้ว เย่ โซเจอร์สวยมาก ไม่ไหวแล้วไม่ได้เลยสัญชาตญาณ damage นะเปล่าหรอกฮะเพื่อนไม่ยิงเรายิงเองก็ได้แล้วแคสซิดี้ตรงนี้ได้ยินเสียงอยู่ ยิงไปยิงไป โทษทีเพื่อนไปละ โหไม่ได้ไม่ได้ชุบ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  เย้ยแล้ว โอ้โหยกมาอย่างนี้ อุตส่าห์มาช่วยเพื่อนแล้วโอ้โหมอยล่าคือมอยล่าก็โดนยับเหมือนกันนะ มีไป6,000แล้วเนี่ย สุดยอด โอเค
My skills are still needed.
มาก็สนุกดีนะมันก็สนุกดีแต่สำหรับผมว่ามันเอาตัวรอดมันเอาตัวรอดลำบากคือถ้าเพื่อนเราแบบไม่เทพจริงผมว่าก็ตายแบบ งองแงงไปเลยอ้าว แล้วผมชุบไม่ได้3 2 1ลุกขึ้นมา แล้วเพื่อนเราโดนอยู่มาผมกำลังฮิวอยู่ครับแล้วอานายิงแม่นซะด้วย แล้วมาแล้วครับโพเวเซน นู่นเพื่อนยิงมันยิงมัน บูได้อยู่บูได้อยู่ ไลซีคัมมี สวยมากผมฮิวอยู่เพื่อนนั่นแหละสวย อันนา มันเอาเยอะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดจาก point ไม่ได้ไม่ได้ แล้วเขามาเล่นกันอะไรตรงนี้มั้ยเนี่ยโอ้โห มาเด มาเดมาเดมาเด สู้สุดใจเหมือนกันสู้ใจเหมือนกัน เมลมิละ โอเค <laughs> เล่นตัวนี้ก็เดือดเหมือนกันนะ กดกันแบบเดี๋ยว control เดี๋ยว spacebar เดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะก็โอเคฮะเข้าใจเข้าใจ แต่ใครที่เป็น main เมอร์ซี่นี่ผมยอมรับนะว่าแบบว่าเก่งอ่ะ บางคนที่แบบเมอร์ซี่จุ๊กเก่งๆนี่ผมก็ยอมรับเหมือนกันไม่ใช่ผมอะ โอเค โดนหินไปหนึ่งที เพื่อจะยิงสู้กับเขาจริงเหรอ แล้วนั่นเขาอยู่ตรงนั้นแล้ว ultimate เลยแล้วกันฮะ Hero Never Die มาเด็ดมาเด็ดงงดิงงผมงงกันว่าผมมาทางนี้ผมงงกัน มาเด็ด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 นั่นแหละเพื่อนมาเด็ดสู้มันเพื่อนสู้มันสู้ได้อยู่แล้ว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 มันยิงผมคนเดียวแล้วยิงผมคนเดียวแล้วผมลงก่อนละ ยิงมันก่อนยิงมันก่อนนั่นแหละ แล้วมันไม่มีรูปั๊บมัน โอเค มันไม่มีรูเพื่อน มันไม่มีรูเพื่อน โอเค Got you in my sight แล้วผมลอยอยู่กลางอากาศอย่างนี้โอ้โหแล้ววอลลี่มาด้วยฮะ ครบเครื่องแล้วไมฟิลใส่ โอ้ไม่น่าไหว นี่เราฮิวไปเกือบ 9,000 แล้วนะ แต่ถ้าเทียบกันถ้าสำหรับผมมันก็เป็นตัวละครที่ฮิวง่ายนะครับ ถ้าแบบเอาแบบตัวละครที่แบบแต่มันแค่แบบ pocket เป็นตัวเนาะ โอเค มา กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว Widowmaker เฮีย เอาละครับเราก็โชว์ความคม ต้องโชว์ความคมแล้วเพื่อนแล้วว่าแล้วต้องโดนยิงครับ เพื่อนเราไม่ฮิวเราอะเพื่อนเมื่อกี้นี่ผมดูเลยผมดูเนี่ยพวกผมไม่ฮิวไม่หันมาฮิวผมอะ โอ้เสียใจ แล้วผมจะไปไหนดี ผมว่า damage เราเบานะครับเท่าที่ผมดูนะหลังเราค่อนข้าง low damage ในระดับนึงแหละ ฝั่งนู้นตัว damage เขาหนักครับ โอ้ ขอแม่นๆเพื่อนขอแม่นขอแม่นขอแม่นหนึ่งที Ultimate ready โอเคถ้าเพื่อนไปผมก็พร้อมที่จะ โอ้ยแต่อันนี้เราก็ลุยเหมือนกันนะ Breaking Ball เราก็สุดเหมือนกัน ได้ป่ะได้ป่ะ แล้วยังยกผมอีกเหรอ โอ้โหแล้วลงอย่างสูง ตัวเดียวแล้วปะยังดิ แล้วผมโดน ultimate ใส่เลยเมื่อกี้ แล้วฝั่งนู้นซอมบ้ามาแล้วอ่ะ โอ้เอาแล้วผมโดนทำไมเนี่ย ต้อง ultimate สู้แล้วฮะ My Field Deploy ฮะ ไปเพื่อน ลุยเลย ได้อยู่ ขอแม่นๆขอโชว์เดียว Surrender ไปแล้วอ่ะอันนี้เพิ่ม damage อ่ะ แล้วผมจะไปไหนได้ฮะ เพื่อนฟ้าข้างหลังไม่ได้ด้วยดิ ตกไปหนึ่งด้วยโอ้โห แล้วเมื่อกี้โคเลเซนแล้วโดนหลับอ่ะ ทำอะไรได้โคเลเซนแล้วโดนหลับอ่ะ เทเซอร์ไปแล้ว โอเค ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ ไปลุกขึ้นมา โอเค เมย์เราจะมาแล้วบอคิรี่เอาเพื่อนไปตายอีก ต้องมายื้อตรง point แหละฮะ ยิงหน่อยไหมยิงหน่อยไหมฮะตอดมาหน่อยไหมเฮ้ยฮันโซฮันโซเอาฮันโซเอาฮันโซขอแม่นขอแม่นขอแม่น boost อยู่ boost อยู่นั่นแหละขอแค่โดน ขอแค่โดน damage พี่แรงมากตอนนี้ damage พี่แรงมากแล้วสวยมากครับ โอเคเรารอ ultimate เรามีค่าครับ ultimate มีค่า โอเค mate มีค่าอยู่ มา นี่ก็จะยิงหัวได้มาฮีโร่เนวได้ไป ตายดิเพื่อนมันบอลลี่เลยเหรอ ขอแรงๆขอแรงๆขอแรงๆฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้อยู่ มา ตายดิเพื่อนตายเถอะ สวย สุดยอดทีมเราเก่งมากครับฮิวไปหมื่น <laughs> โอ้โหฮิวแบบสุดใจเหมือนกันนะ assist เพียบเมอร์ซี่มันต้องเล่นประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน นะผมบอกแล้วเล่นไม่เก่งอะแต่ skin สวย โอ้แค่นี้ก็สบายใจแล้วจริง นี่ช็อต ultimate แต่ผมอะฮะใช่ป่ะฮะ นี่ผมโดนหรือเปล่าฮะเนี่ยใช่ไหม น่าใช่ใช่ครับ ยกเลยนะชุบเสร็จ เพลินเลย โอ้โหเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับเราชนะครับ <laughs> ไปครับผมลุยกันต่อนะครับ skin สวยชอบนะชอบด้านซ้ายเนี่ย ครับดูแบบดูสวยมากฮะชอบครับชอบ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับทุกคน โอ้ยสารลบโดนนี่ไป โอ้สวิตดีมาหนึ่ง ไม่รู้ใครหลับ นี่ของเพื่อนเราเหรอโอเค เห็นโยตรงนี้เหรอของเพื่อนเราเหรอวะ เพิ่ม damage เพิ่ม damage เพิ่ม damage เอาของแรงๆ ของแรงของแรงของแรงเราได้ไหมเพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่ง ฮิวอยู่ฮิวอยู่ มาฮิวมาฮิว support ก่อนฮิว support ก่อน ฮิว support ก่อน เพื่อนเราสู้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่ชาย โอ้ โอ้ถอยไม่ไหวแล้ว อยู่1,700แล้วนี่ไม่มีชักปืนมายิงนะดูไม่มีชักปืนมายิงนะ ซิมมา โอเคอยู่ แล้วผมไปแล้วครับมา อยู่เพื่อน ไปเลยครับฮีโร่เนวดายไป พาไหลมอเลยแล้วสวยมาก แล้ว ไม่เห็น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  ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอเค ถือว่าได้อยู่ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นนะนี่ไม่เห็นแล้วฮะโอเค ยิงหน่อยขอสักทีlast shot ไปแล้วสวย ฟาลาว่ะ โอเค เอาเฮ้ยเพื่อนแล้วมันติดแท้งอ่ะจะฮิวเกนจิก็ติดแท้งอ่ะ เอ้ยฟาราเหรอฟาราเฮ้ยเพื่อนโทษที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 แล้วเนิร์ฟดีดมาลงตรงนี้ปั้มมาเต็มเต็มเพื่อนครับ ชุบได้ปะชุบได้แต่ตีหน้าชุบแทงแต่ไม่น่าชุบแทงไม่ได้หรอกมุมเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ถ้าผมออกไปผมตายฮะ เพราะเมื่อกี้ผมออกไปถ้าไปยืนตรงนั้นก็โดนยิงตายอย่างเงี้ยชุบมาเพื่อนให้แบบมาโดนยิงตายต่อได้ครับผม โอเคเรามียูจินนาโนยูจินแน่นอน นาโนเบดนาโนเบดนาโนเบดมา แต่ควางแม่นซะด้วยแล้ว ใจเย็นเพื่อนเพื่อนเราเข้าเลยว่ะ ไปครับแล้วนาโนไปแล้ว The Light Become Me ไม่เพื่อนเราก็คิดถูกครับเพราะว่า ultimate ไปก็น่าจะรู้ว่าโดนไปแล้ว ยิวไม่ทันอีกแล้ว Dragon Become Me ไปฮะคราวนี้สบายฮะไม่มีอะไรมาช่วยแล้วมันยิงสู้กันไหมฮะยิงสู้กันไหมยิงสู้กันไหมสู้กันไหมสู้กันไหมฮะสู้กันไหมอ่ะมา ฮะไฟลุกเลยนะมันจะติดเลนฟอร์มอ่ะ โอเค โอเค <laughs> เขามาจะติดเลนใส่ผมว่ะ โหแต่เมื่อกี้เพื่อนมาปาหอกสวยอยู่นะ
Making a full recovery.
เมื่อกี้อุตส่าห์ไฟลุกเลยนะเมื่อกี้โอ้โหผมอุตส่าห์ไฟลุกนะไม่ได้จริง ไปเดินเดินแต่จริงเมอร์ซี่นี่ถ้าแบบมีคนมารับนี่ก็จะไปไวมากครับเพราะว่ามันเกาะเพื่อนได้ ultimate มาแล้ว
My ultimate is charging.
แล้วเกนจิ เกนจิมา โอ้แล้วผมโดนแล้วเนี่ย อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ แต่เป็นเรามีมาดี คนละสู้อยู่ แต่บูไปแล้วด้วยฮะปลาไหลมอเลไปแล้วแล้วติดอย่างนั้น ไปดิเพื่อนลุยเลยเพิ่ม damage กันไปเลยเพิ่ม damage กันไปเลยเพิ่ม damage กันไปเลย สวยมากโตเคโอ้โห ไม่ play the game รู้ยังไงแล้วจริงจริง ขนาดนี้แล้วนะครับเทอร์เซิร์กไป แล้วเก็บหมดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดได้อยู่แล้วล่ะนะฮะ ไปต่อเพื่อนต่อไปต่อไป ให้เพื่อนเพิ่ม damage โอเค โอเคเย้ยแล้วผมโดน สวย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 เราสวยเราสวยอยู่เราสวยอยู่แล้ว nerf ดิสมาอีกแล้ว เอ้า ไม่พ้นเหรอ โอ้น่าจะ ขอบหนึ่งพอดี โอ้สวยสวยไอ ultimate สวยมากครับดีว่า เรามีน่าจะได้หนึ่งช็อตพอดี ได้หนึ่ง fight หนึ่ง fight จะเข้าทันไหมเนี่ย 86% ประมาณ 90% อะ ไปครับต้องที่โรนลโดได้เข้าอ่ะ
I can fix that.
เทพแรแดดไปแล้วเข้ามาแล้วเพื่อน พาร์ทไปดิ พาร์ทไปเลย ทุกคนเพื่อนนั่นแหละ Dragon Become Me ไปแล้วแล้วสับต่อเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดนึกว่าเล่นแรง <laughs> ไปลุยกันต่อครับ มี support ดีๆก็ happy ไปหน่อย Let's go let's go let's go ปาบเข้าไป ปึ๊บมา เป็นหนึ่งตัวที่คลิกซ้ายคลิกขวาได้ใช้เหมือนกันนะฮะได้ใช้ตลอดนะฮะ อู้แล้วเพื่อนไปอย่างไวเลยเอาเราไปไม่น่าชุบได้ฮะชุบแล้วผมตายแน่นอน ถอยเลยครับพี่ชาย วินสตันมา โอเค เอาอันนี้ชุบได้อยู่ โอ้ย โดนทุกอย่างให้เธอแล้ว แล้วสวยครับ ลิงโดน Discord อะดิ ขอแม่นๆเพื่อนขอแม่นเราต้องไปเอาซับก่อนอะมาแล้วเพื่อนโดดไปแล้วโอ้โห ฮิวยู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  พยายาม pocket แล้วเรา cooldown 10 วิไม่สามารถ เอาเพื่อนเอามันโอเคโอเคโอเคสับฮิวสับฮิวสับสับฮิวมา ไอ้เพื่อนอย่าโดดเยอะโดดอย่าโดดเยอะแล้วโดนห้ามฮิวไปหนึ่งที ไม่สามารถ ultimate มาแล้ว ได้ถ้าเขาเท่าผมแล้วผม ultimate แล้ว ช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่ โอเคครับมา ตั้งใจเล่นจัดเลยตัวเนี้ย boost damage ไปฮะแล้วสวยมากครับ ไปเลยฮะ boost damage ไปเลยฮะ boost damage ไม่ได้ก็ยิงเองแล้วกันฮะ ยิงโอเคโทษทีแค่นั้นแหละ โอเคอะ ประคำคมๆครับ จากท่านอาจารย์นะเอาแล้วใครตายอ๋อโซเจอร์ แล้ว mage ผมมาแล้ว1-2 ultimate ได้อยู่ โอ้ Reaper ว่ะ
Heroes never die.
โอเคฮิวก่อน Dragon Become Me ไปแล้วแล้วเพิ่ม damage ไหมล่ะ มันฮิวไม่ได้เดี๋ยวเราได้อยู่อ่ะ โอเค มาให้โอกาสมาตายอีกรอบ แล้วไพมอนเรกสู้เลยฮะถือว่าถูกต้องถือว่าถูกต้องฮะดีแล้วดีแล้วสวยสวยสวยแล้วผมหน้าเกินไปหลบไม่ได้ เอ้ยขอบคุณครับ เพื่อนมาไม่ไหว ก็อยู่มาซ้ายแล้วปล่อยทุกอย่างแล้วฝั่งนู้นต้องปล่อยแล้ว โอเค ฝั่งนู้นต้องปล่อยแล้ว <laughs> มันบอกจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะเราต้องปล่อยบ้างแล้ว 83% ถือว่าใช้ได้ถ้าเรา fight เดียวน่าจะจบนะครับถ้าได้อีก fight หนึ่งแบบขาดอ่ะ แบบ team kill อย่างเงี้ยก็โอกาสจบค่อนข้างสูงอะ ไปฮะโอ้แล้วห้ามฮิวอย่างสวยเลยฮะบาติกเดต แล้วผมฮิวเพื่อนก่อน สู้มัน แล้วเพื่อนกลับมาก่อนเกือบแล้วเกือบแล้วผมเนี่ยก็เกือบกันแล้วโอ้สวยมากครับ มาฮิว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  มีคนหลับปะ มีคนหลับมีคนหลับมีคนหลับ แต่ไม่ตายหรอก มีเวทฟอร์ม แล้วแคสซิดี้ไปไกลหรือเปล่า สวยมาก เมดมาละ หน้าบ้านได้เลยนะ GG แล้วอะ เซฟแรดแอดแล้วผม ultimate สู้แล้วเรียบร้อยฮะสุดยอดครับ ยิวไป 9,000 ก็ใช้ได้นะ ถือว่าถ้าเทียบกับตัวละครอื่นผมว่าเมอร์ซี่เป็นตัวละครที่ฮิวค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าเอาตัวรอดยาก <laughs> สุดยอดโอ้ซินาต้าได้น่าจะเป็นช็อตที่ยิงเกนจิวะ ปับไม่ใช่ เอาดีว่าบอกอีหยังวะเอาแล้วไอช็อตที่ผมบอกสวยๆนี่คืออะไรอะ ไอช็อตที่เขาอุตส่าห์ไอ้นี่ได้แล้วนี่คือ ไม่มีเลยอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมเรียกได้ว่า skin นี้นะครับถูกใจก็ซื้อเก็บไว้ครับผมผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบ skin นี้เนาะแล้ว skin ในส่วนของนี่ครับ สวยจริงๆนะครับเรียกได้ว่าชื่นชอบครับชื่นชอบกดซื้อไปแต่ skin ก็เป็นหนึ่ง skin ที่ราคาค่อนข้างแพงเอาเรื่องเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราซื้อเราไปแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแม้ผมอาจจะเล่นงงๆง่อยๆอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับตัวละครเราชอบเราก็ซื้อไปฮะเล่นเป็นไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ